ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่าครับ ผมมีปัญหาครับน้ำท่วมมาปรึกษาผู้ใหญ่หน่อย
เก็บผลผลิตไม่ได้เลย
อ้าวพวกเราใจเย็นๆนะครับ เพราะผู้ใหญ่ทราบดีว่าพวกเราทุกคนได้รับปัญหาเดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ ชาวนา ชาวสวนนะครับ ได้รับปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วม ซ้ำๆซากๆนะครับ
อ่าผู้ใหญ่ ใช่ชาวเกาะจันทร์เราเนี่ยน้ำท่วมทุกปีเลย มีปัญหากันตลอด ผู้ใหญ่ช่วยหาทางแก้ไขหน่อยสิคะ
เชิญป้าสังวานครับ
วันนี้จะมาแจ้งผู้ใหญ่น้ำท่วมท้องนาค่ะ เพราะว่าเดือดร้อนเหลือเกิน ทุกปีทุกปีน้ำท่วม จะได้เกี่ยวจะได้เกี่ยวน้ำก็ท่วมเสียหายหมดเลย อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยสักหน่อยเถอะ
ครับ รับทราบครับ เชิญลุงมีครับ
ผู้ใหญ่ครับผมมานี่ผมเดือดร้อนครับฝนตกน้ำท่วมอ้อยมันผมไม่ได้เก็บได้เกี่ยวเลย
ครับ
แล้วถึงเวลาหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำปลูกอ้อยปลูกมัน ผมอยากให้ผู้ใหญ่ลงไปดูแลผมที
ครับ
อ่า
ใจเย็นครับใจเย็นๆ พวกผมมาจากกรมชลประทานนะครับ ผมว่าผมมีทางออกของปัญหาในเรื่องนี้ โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองหลวง รัชโลธรอันเนื่องมาจากพระราชดำริน่าจะเป็นทางออก ของปัญหาเรื่องน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน แล้วก็สามารถสำรองน้ำในช่วงฤดูแล้งเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านและชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ
ดีครับดีครับถูกต้องอย่างนี้ถูกต้องผมเห็นดีด้วยครับ
จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะฝนทิ้งช่วง นอกจากนี้ในช่วงระยะเวลาหน้าฝนก็จะเกิดปัญหาน้ำท่วมไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่เกษตร ตั้งแต่อำเภอพานทอง อำเภอเกาะจันทร์ อำเภอพนัสนิคม จนทำให้เกิดอุทกภัยที่ถาโถมเข้ามาหาชาวชลบุรีอย่างต่อเนื่องในแต่ละปี จึงเป็นที่มาของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธร อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่กรมชลประทาน สร้างเขื่อนกักเก็บน้ำคลองหลวงขึ้นที่ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี มีพื้นที่รับน้ำฝนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร และมีระบบส่งน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำโดยตรง เพื่อส่งน้ำให้แก่พื้นที่เพาะปลูกประมาณ สามหมื่นสองพัน ไร่ และมีจุดประสงค์หลักในการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำและยังช่วยบรรเทาอุทกภัยในฤดูน้ำหลากต่อชาวชลบุรี ซึ่งที่นี่ยังสามารถเพิ่มรอบการปลูกข้าวในแต่ละปีให้กับชาวนา และเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกเห็ด อีกทั้งยังเป็นการสร้างอาชีพใหม่ให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืน
สำหรับอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรแห่งนี้นะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งพระองค์ท่านมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ ท่านได้ให้แนวคิดในการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่แหล่งนี้นะครับ เพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำและก็ได้มีแหล่งน้ำสำรองเพื่อการเกษตร และก็การอุปโภคบริโภค หลังจากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้สร้างเสร็จมาจนถึงณปัจจุบันนะครับ ราษฎรในพื้นที่ ไม่เคยประสบปัญหาด้านอุทกภัย ภัยแล้งไม่เคยเกิดขึ้นเลย
ที่นี่ทำนาเป็นอาชีพหลัก แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ย น้ำจะท่วมประจำก็ส่วนมากทำนาก็น้ำท่วมก็ไม่ได้ผลผลิต ก็หลังจากที่มีเขื่อนขึ้นมานะคะหนึ่งมันมีการกักเก็บน้ำได้ เปิดปิดได้ ก็ทำให้เราเตรียมรับสถานการณ์ได้ทัน แล้วก็ไม่เกิดความเสียหายขึ้นเหมือนแต่ก่อนนี้ค่ะ
กรมชลก็ได้มาส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน โดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบจากอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรนะครับ ของหมู่ห้าก็มี สามสิบ กว่าครัวเรือนนะครับ เช่น กลุ่มขนุนทอดกรอบก็มาสนับสนุนทั้งวัสดุอุปกรณ์มาสอนทำนะครับ แล้วก็กลุ่มเพาะเห็ดก็มีอยู่ แล้วก็มีกลุ่ม พวกแพปลานะครับ ก็มาสนับสนุนทั้งวัสดุอุปกรณ์ให้กับคนในชุมชนที่สามารถประกอบอาชีพเกี่ยวกับแพปลาได้นะครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถือได้ว่าเป็นโครงการที่สามารถเข้ามาบรรเทาปัญหาภัยแล้ง และน้ำท่วมซ้ำซากที่เกิดขึ้นกับจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีได้อีกด้วยครับ